สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดเราขอยกบทความของท่านทนายนิทัศน์ในบทความล่าสุดที่ชื่อว่าทนายนิทัศน์ขอโทษทุกท่าน บทความจากท่านทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลมีข้อความดังนี้ ตามที่ทนายเคยเอ่ยปากว่าอยากไปกกอก แต่ด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันเป็นการไม่เหมาะสมอย่างยิ่งเพราะว่าทนายที่รับคดีน้องชมพู่ได้ไปที่กกอกแล้วการที่ทนายจะขึ้นไปเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำมันเป็นภาพที่ไม่ดีทนายต้องขอโทษหลายๆท่านในเหตุนี้ด้วย แต่ในส่วนลึกทนายก็เป็นห่วงองค์พญานาค กับพระอาจารย์พล รวมทั้งชาวบ้านบางคนแต่ด้วยมารยาทของวิชาชีพแล้วไม่อาจทำอะไรได้มากไปกว่าให้กำลังใจและหวังว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆคงผ่านพ้นไปได้ สำหรับคดีน้องชมพู่ในรูปคดีทนายจะไม่ขอก้าวล่วงเพราะเป็นการผิดมารยาททนายความแต่ก็ขอสรุปประเด็นสั้นๆนิดหน่อย ทนายเชื่อว่า ถ้าลุงพลตกเป็นผู้ต้องหาทางคดีคงแก้ต่างได้เพราะพยานหลักฐานเท่าที่ติดตามมาเป็นเพียงพยานแวดล้อมแถมรับฟังไม่ได้เพราะถ้ารับฟังได้คดีคงไม่ยืดยาวมาจนถึงทุกวันนี้ ส่วนเครื่องจับเท็จไม่ใช่ประจักษ์พยานไม่ใช่พยานทางนิติวิทยาศาสตร์หรือนิติเวช แต่เป็นแค่เครื่องมือประมวลผลที่พิสูจน์เพียงว่าสงสัยใครให้การเท็จหรือไม่เท็จเท่านั้น และอะไรคือจริงอะไรคือเท็จ ยากที่จะรับฟังได้เนื่องจากพยานแต่ละคนให้การคนละหลายรอบ จึงเป็นการให้การจริงผสมเท็จ เมื่อเข้าเครื่องจับเท็จจริงก็อาจเป็นเท็จเท็จก็อาจจะเป็นจริงได้ สรุปคือรับฟังอะไรไม่ได้มากไปกว่านั้น องค์พญานาคเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของคนอีสาน ขนาดสื่อหลักสมัยก่อนยังไม่กล้าเสนอข่าวในเชิงลบ แต่วันนี้คนต่างถิ่นกลับจะมาทุบทำลายทิ้ง เหมือนกับดูหมิ่นความเชื่อความศรัทธาของคนอีสานแต่สำหรับตนเองมีพฤติกรรมแปลกๆแทบจะรับไม่ได้กลับจะให้คนอื่นเชื่อตามใครจะนับถือพญาครุฑไอ้ไข่ก็เป็นสิทธิ์ของเขาดังนั้นการที่คนอีสานนับถือองค์พญานาคมันผิดตรงไหน คนอีสานไม่เคยไปดูถูกพญาครุฑหรือไอ้ไข่แถมบางส่วน ก็ยังนับถือพญาครุฑและไอ้ไข่ เห็นคนอีสานเดินทางมาไหว้ไอ้ไข่เยอะแยะไป ความคืบหน้าล่าสุดนะครับเราจะนำเสนอบทความของพี่โซดาน้ำนะครับที่ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ชื่อบทความว่าบทบาทจอมวายร้ายกับนิยายที่แสนจะธรรมดาซึ่งคลิปนี้จะเป็นตอนที่2นะครับที่ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วมีข้อความดังนี้ในที่สุดวาระแห่งการรอคอยก็มาถึงเมื่อตัวละครเอกถูกเขียนบทให้ดำเนินการผิดพลาดในบางเรื่องผู้อ่านกลุ่มนี้ก็เกิดอาการกระดีกระด้าราวกับคนที่คลุ้มคลั่งอาจจะเป็นเพราะรอคอยโอกาสแบบนี้มานานแล้วนั่นเองจนถึงกับตะโกนเชียร์ตัวร้ายของเรื่องนี้จนออกนอกหน้าโดยหวังว่าจะให้ตัวร้ายกระทืบตัวเอกให้จมธรณีไปเสียเลยจนกลุ่มผู้อ่านที่มีสติสัมปชัญญะครบถ้วนอดคิดไม่ได้ว่ามันยังมีกลุ่มคนประเภทนี้อาศัยปะปนอยู่บนโลกมนุษย์ของเราด้วยหรือนี่ แต่เนื่องจากยังมีกลุ่มผู้อ่านที่สามารถจะแยกแยะถูกผิดอยู่อีกมากมีทั้งที่เป็นชาวบ้านร้านตลาดทั่วไป ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมาย รวมไปถึงนักวิชาการอีกเป็นจำนวนไม่ใช่น้อยที่เล็งเห็นการกระทำอันเกิดจากแรงอาฆาตพยาบาทของตัวร้ายจึงต่างก็พากันแสดงเจตนารมณ์ที่จะให้ความช่วยเหลือตัวละครเอกอย่างเต็มที่ โดยขณะนี้ได้มีทนายความผู้ยึดมั่นในความเป็นธรรมจำนวนหนึ่งได้เริ่มเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจในแง่มุมของกฎหมายให้กับผู้อ่านที่กำลังสับสนกับการเขียนบทละครที่ซับซ้อนนี้ส่วนทางด้านของนักวิชาการนั้นเล่าก็เริ่มทยอยแสดงความคิดเห็นตามช่อง YouTube และเพจต่างๆเพื่อวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมอันน่าสะอิดสะเอียนของเจ้าจอมวายร้าย ตามความคิดเห็นโดยส่วนตัวของผม ยิ่งเจ้าตัววายร้ายอาละวาดฟาดงวงฟาดงามากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งจะเผยธาตุแท้และตัวตนที่แท้จริงของเขาออกมาเรื่อยๆซึ่ง อาจจะไม่มีผลต่อผู้ที่ ดำดิ่งสู่ห้วงลึกของความริษยาอาฆาตที่ก่อนหน้านี้เหล่าตัวร้ายได้ระดมกำลังกันป้อนข้อมูลที่บิดเบือนจนเขาเหล่านั้นได้ ย่างก้าวเข้าไปสู่วังวนของ โมหะจริต จนคาดว่าไม่อาจจะเยียวยาให้กลับคืนสู่สภาพเดิมได้อีกแล้ว แต่ จะส่งผลโดยตรงกับผู้คนที่อ่านนิยายเรื่องนี้อย่างมีสติสัมปชัญญะ และกลุ่มผู้อ่านที่เริ่มจะฉุกคิดต่อการกระทำอันน่าขยะแขยงของกลุ่มตัวร้าย และยังมีผู้อ่านอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งจะต้องถือว่าเป็น ตัวแปรที่สำคัญ นั่นก็คือผู้อ่านที่มีมุมมองต่อละครเรื่องนี้อย่างเป็นกลาง ซึ่ง จะทำให้คนกลุ่มนี้เริ่มหันมาฉุกคิด เพราะเริ่มมองเห็นการกระทำที่ทุเรศทุรังของ กลุ่มคนตัวร้าย และตัดสินใจที่จะยืนเคียงข้างกับฝ่ายที่ถูกรังแกในที่สุด มีเซียนมวยผู้หนึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า ถ้าจะดูมวยก็ต้อง ดูให้ครบทั้ง5ยก ยิ่งนักมวยฝ่ายหนึ่งเหวี่ยงหมัดสเปะสปะเหมือนมวยวัด แต่ทำเป็นกระเฮี้ยนกระหือรือเดินดุยเข้าไป ใส่ในยกแรกๆก็ขอให้วางเงินเดิมพันไปที่นักมวยฝ่ายตรงข้ามที่เขายังคงยืนปักหลักคุมเชิงตั้งรับอย่างรัดกุมเพื่อรอเวลาที่จะออกหมัดไปยังเป้าหมายแบบหวังผล ยิ่งคู่ต่อสู้เป็นมวยวัดที่หลับหูหลับตาเหวี่ยงหมัดบ้าพลังไปเรื่อยเปื่อยก็ขอให้เราท่านทั้งหลายจงมั่นใจได้เลยนะครับว่างานนี้คงไม่ต้องรอให้ถึง5ยกแล้วล่ะครับเพราะตัวละครเอกผู้กำลังสวมบทบาทของนักมวยอยู่ในขณะนี้และเหล่าเทรนเนอร์ผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้ความสามารถกำลังดำเนินการวางแผนแบบ ยกต่อยกอย่างรัดกุมและจะน็อกเอาท์นักมวยวัดจอมมั่วรายนี้ ลงได้ในที่สุด บทความจากโซดาน้ำ 3 กุมภาพันธ์ 2564 ความคืบหน้าล่าสุด พี่โซดาน้ำนะครับจากทาง Facebook ได้โพสต์บทความที่น่าสนใจนะครับโดยมีบทความที่ชื่อว่าบทบาทของจอมวายร้ายกับนิยายที่แสนจะธรรมดา หากจะว่ากันตามความรู้สึกแล้วเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมาในชีวิตของคนที่ชื่อชัยพลก็เปรียบเสมือนนิยายเรื่องยาวสักเรื่องหนึ่งที่ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้อ่านเป็นจำนวนไม่ใช่น้อย โดยที่ผู้อ่านต่างก็พร้อมใจกันยอมรับโดยดุษฎีเลยครับว่ามันเป็นนิยายที่มีความหลากหลายทางด้านของอารมณ์ความรู้สึกโดยผู้ที่เขียนบทบาทได้เน้นย้ำบทบาทของตัวละครทุกตัวอย่างถึงแก่นซึ่งเท่าที่ผมเคยได้อ่านนิยาย แนวดราม่ามาตลอดทั้งชีวิตก็ยังไม่เคยพบว่ามีนิยายเรื่องใดที่จะเขียนบทได้อย่างเข้าถึงอารมณ์และชวนติดตามจนถึงขนาดที่มีผู้อ่านเป็นจำนวนมากมาย ที่เกิดความเมตตาสงสาร ในชะตากรรมของตัวละครและยังมีบางส่วนที่เกิดความชิงชังขึ้นภายในใจจนถึงกับ ออกปากไม่ไปร่วมเผาซากสังขารกันเลยทีเดียวอันที่จริงบุคลิกของตัวละครทุกตัวในนิยายเรื่องนี้ก็หาได้มีภาพลักษณ์ที่สลับซับซ้อนแต่อย่างใด หากแต่ค่อนข้างที่จะเล่นไปตามบทแบบตรงไปตรงมาเสียด้วยซ้ำกล่าวคือบทพระเอกจะดูซื่อๆตามประสาชาวบ้านป่าทั่วๆไป จนหลายครั้งที่ดูเหมือนจะมองโลกในแง่ดีเสียเหลือเกินจนไม่รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของกลุ่มตัวร้าย เอาเสียเลยส่วนตัวร้ายก็ร้ายเสียจนแทบจะ หลุดออกมาจากแกนโลกแถมยังร้ายแบบตรงไปตรงมาโดยไม่มีอ้อมค้อม ประมาณว่าข้าพเจ้าอยากจะร้ายของข้าพเจ้าอย่างนี้ถ้าใครหน้าไหนมีปัญหาคับข้องใจก็ว่ามาได้เลยประเดี๋ยวข้าพเจ้าจะฟ้องแหลกแจกหมายสารอะไรทำนองนี้ส่วนกลุ่มผู้อ่านที่เคยนึกเห็นอกเห็นใจต่อชะตากรรมของตัวละครเอก แต่พออ่านมาถึงช่วงที่เกิดการพลิกผันของโชคชะตาโดยที่เขาได้กลายเป็นถึงคนเด่นคนดังระดับประเทศผู้อ่านกลุ่มนี้ก็เกิดอาการ หมั่นไส้ขึ้นมาแทนที่อันอาจจะเกิดจากพื้นฐานนิสัยของผู้อ่านกลุ่มนี้มาแต่เดิมซึ่งผมเดาเอาว่าน่าจะเป็นกลุ่มคนประเภทริษยาตาร้อน ที่ทนเห็นใครได้ดีมีความสุข กว่าตัวเองไม่ได้ จึงเริ่มเกิดความรู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจในทุกครั้งที่พวกเขาได้เห็นตัวละครเอกของนิยายเรื่องนี้ได้ถูกรับเชิญไปปรากฏตัวและเข้าร่วมในกิจกรรมต่างๆแต่พวกเขา ก็ยังคงเก็บงำความรู้สึกด้านมืดเหล่านี้ไว้ภายในใจเพื่อรอโอกาสที่จะเหยียบย่ำซ้ำเติมตัวละครเอกผู้นี้ในทันทีที่เกิดความผิดพลาดขึ้นมาแม้แค่เพียงเล็กน้อย